เปิดวาร์ปธุรกิจสุดว้าวโดยธนาคารออมสินวันนี้ครับจะพาไปเจอกับธุรกิจที่เรียกว่ามีไอเดียว้าวสุดๆนะฮะเพราะว่าเขาเอาปลายข้าวนะฮะที่เหลือจากการสีแล้วเนี่ยแล้วก็ขายไม่ได้ราคามาทำเป็นวาฟเฟิลกรอบคุณผู้ชมฮะเรียกว่าดีต่อสุขภาพแล้วก็สร้างยอดขายได้เดือนละถึง สองแสน บาทเลยทีเดียวครับ อ่าคุณผู้ชมเรามาเจอแล้วครับผมสวัสดีครับพี่เก๋ครับสวัสดีครับนี่พี่เก๋คนเก่งนั่นเองนะฮะเจ้าของวาฟเฟิลที่เรียกว่าอร่อยที่สุดในประเทศไทยตอนนี้เลยไหมฮะ
อ่าสวัสดีค่ะ โอ้โหชัวร์แน่นอนการันตีว่ามันต้องอร่อยแน่นอน
ชัวร์ แน่นอนเลย ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
พี่ก็จะทำวอฟเฟิลสดๆเนี่ยให้ชิมกันเลย
ถือว่าเป็นลาภปากของผมคุณผู้ชมฮะของพี่เก๋เนี่ยใช้ปลายข้าวในการทำเอาเป็นเป็นยังไงปลายข้าว
ใช่ ซึ่งไอตัวปลายข้าวเนี่ยมันคือการรวมของจมูกข้าว ตัวจมูกข้าวเนี่ยจะเป็นโปรตีนบวกวิตามิน อี แล้วก็บวกวิตามิน บี มีคุณค่าแบบครบครันเลยล่ะ
ที่ไปเอาปลายข้าวอย่างนี้จากไหนมา
พี่อ่ะมีเพื่อนที่เขาเป็นเกษตรกรปลูกข้าวนะในจังหวัดพี่อย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่าเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยเขาก็ได้มาคุยกันแล้วก็เหมือนกับเขาเนี่ยมีปัญหาคือพอปลายข้าวเราขัดสีไปเนี่ยปลายข้าวมันจะเรียกว่าต้องถูกคัดทิ้งหรือว่าขายไม่ได้ราคา
ครับ อืม ครับ
ก็เลยเป็นประเด็นถกปัญหากันแล้วก็เฮ้ยอย่างนั้นเนี่ยมันน่าจะแบบเอามาทำอย่างอื่นได้ไหมซึ่งเราเองเนี่ยเราเคยใช้แป้งสาลีเนี่ยในการทำผลิตภัณฑ์เนี่ยเยอะแยะเลยแล้วก็เป็นการนำเข้าพี่ก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเอาวัตถุดิบไทยๆมาทำให้เกิดมูลค่าแล้วก็สร้างประโยชน์เนี่ยมันน่าจะดีกว่าเออก็เลยเกิดเป็นไอเดียในการพัฒนา
อืม อืม
product ขึ้นมาใช้เวลาเกือบสามปีนะเพราะว่า concept พี่เนี่ยต้องไม่ใส่สารกันเสียไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นแต่ว่ายังคงความเป็นแบบกินแล้วเป็นผลไม้แท้ๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าก็สำเร็จมาแล้วเรียบร้อยตอนนี้เรามี
ใช่ก็สำเร็จ
product กี่ตัวแล้วครับ
ตอนนี้ก็มีประมาณสักสิบสองรสชาติได้เหมือนกันนะหลักๆนะคะก็จะมีทั้งหมดสามกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งก็จะเป็นกลุ่มวอฟเฟิล
ครับ
clean นะคะก็จะเป็นวอฟเฟิลผสมกับผลไม้กลุ่มต่อไปก็จะเป็นกลุ่มของคีโตแก้ปัญหาของคนที่ไม่กินน้ำตาลไม่กินแป
อ่ามีปัญหาเรื่องเบาหวานอะไรอย่างนี้กลุ่มสุดท้ายครับกลุ่มที่สาม
้ง อ่าใช่ กลุ่มสุดท้ายก็เป็นโปรตีนพืชกลุ่มนี้เป็นน้องใหม่เลย
มาใหม่เลยใช่ไหมฮะ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นโปรตีนจากถั่วลันเตาผสมกับข้าวกล้องให้ความหวานจากอินูลีน
อืม
ซึ่งอินูลีนเนี่ยมันเป็นพรีไบโอติก
อืมครับผมครับ
อ่าซึ่งพรีไบโอติกเนี่ยมันคืออาหารของจุลินทรีย์เพราะฉะนั้นเนี่ยพอทานเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้ขับถ่ายง่ายขึ้น
อืม ก็คือ ดีต่อลำไส้เหมือนการดีท็อกซ์เบาๆด้วยใช่ไหมฮะ
อืมใช่
อันนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วครับ
ก็ผสมเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะเอาไปเข้าเครื่องเอ่อบดให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเดี๋ยวก็จะไปลงเครื่องอบ
วาฟเฟิลของเราเนี่ยมีความว้าวยังไงแตกต่างยังไงกับวาฟเฟิลที่อยู่ในตลาดทั่วไปครับ
ว้าวได้นะคะคือเราเป็นวอฟเฟิลนะคะที่เป็นสุขภาพก็คือปราศจากน้ำตาลทรายปราศจากกลูเตนนะคะแล้วก็ไม่มีโซเดียมค่ะ
ครับ อืม ครับ อืมครับ
อ่าว้าวที่สองประเด็นตามมาเลยก็คือพี่จะผลิตแบบ minimal process จะเป็นแบบ process เดียวในการให้ความร้อนก็คือจะใช้เป็นผลสดแล้วก็เป็นแป้งหรือว่าเป็นข้าวนะคะทีเดียวในการ
อืม
อบขึ้นรูปเลย อันที่สามก็คือพี่ออกแบบเครื่องจักรเองที่ไม่เหมือนใครนะคะ ทันสมัยปราศจากการใช้มือ แล้วก็ทำให้เราปลอดภัยแล้วก็ดีต่อผู้บริโภคนะคะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือสินค้าเราทุกตัวค่ะ เราตรวจโภชนาการเนี่ยจากห้องแลบนะคะ ที่ได้การรับรองมาตรฐาน
ขอลองชิมเลยได้ไหมครับผมแบบสดๆจากเตาเลยนะคุณผู้ชม
ได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมครับพี่เก๋เนี่ยเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่ได้เข้าร่วมโครงการ Step in Innovator Network กับทางธนาคารออมสินด้วยนะครับผมเป็นยังไงบ้างฮะให้แบ่งปันกันหน่อยว่าได้ประโยชน์ยังไงกับโครงการนี้บ้าง
ดีเลยค่ะ ต้องบอกว่าได้ประโยชน์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยพี่ต้องขอขอบคุณธนาคารออมสินนะคะ ที่พี่ได้เข้าไปเรียนในส่วนของโปรเจกต์ Step Innovator Network ค่ะโปรเจกต์นี้เขาก็จะสอนให้เรานำนวัตกรรมมาพัฒนาหรือว่ามาปรับกลยุทธ์ในองค์กรนะคะ
ครับ
แล้วก็ที่พี่ได้ความรู้จากในห้องเรียนอันดับแรกเลยพี่นำกลยุทธ์นี้มาปรับแผนธุรกิจโดยการนำนวัตกรรมเข้ามาผนวกกันนะคะปรับโครงสร้างใหม่นะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่ลืมไม่ได้นะคะก็คือเพื่อนๆในห้องค่ะ
อืมครับ
เพราะว่าเราเป็น network กันนะคะเหมือนกับบางทีเขามีตัวนี้เรามีวัตถุดิบเขามีช่องทาง เรามีของก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็เชื่อมโยงกันในในต่อไป
โอ้นี่คือหัวใจหลักของโครงการนี้เลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะใช่
นะครับผมนะฮะอ่ะสุดท้ายแล้วเปิดวาร์ปกันหน่อยดีกว่านะฮะเพื่อนๆดูอยู่โอ้โหอยากจะลองทานมากเลยเนี่ยบางคนเนี่ยเป็นสาย healthy ใช่ไหมก็อยากจะแบบว่ากินขนมที่ไม่รู้สึกผิดต่อร่างกายเราจะติดตามแล้วก็สามารถซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
ค่ะใช่ ค่ะก็สามารถนะคะติดตามนะคะ TeYa นะคะได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ ชื่อว่า TeYa นะคะ ขนมอร่อยเพื่อสุขภาพ แล้วก็สามารถที่จะสั่งซื้อนะคะที่ช่องทางออนไลน์เนี่ยได้ทั้งหมดเลยโดยการพิมพ์คำว่า T E Y A S O G O O D นะคะ หรือว่า TeYa So Good เนี่ยก็จะเจอทุกแพลตฟอร์มแล้วก็สามารถเข้าไปช้อปปิ้งได้เลยค่ะ หรือถ้าเกิดจะไปทางออฟไลน์นะคะ ก็ไปเลยค่ะที่ Tops นะคะ ในส่วนของ Tops โซนท้องถิ่นนะคะ สามสิบสอง สาขาเนี่ยทั่วประเทศไทย KetoHouse นะคะ อีกประมาณสัก สามสิบ กว่าสาขาเหมือนกัน แล้วก็ร้านสุขภาพค่ะทั่วไปทั่วประเทศเลยค่ะ
อย่าลืมนะฮะต้องไปโดนนะฮะโดนสักทีแล้วจะติดใจแน่นอน
ใช่ค่ะ อ่าแน่นอนค่ะ
<laughs> นะฮะวันนี้ขอขอบคุณพี่เก๋มากเลยนะครับที่มาแบ่งปันไอเดียว่าว้าวในการทำธุรกิจให้เราในวันนี้นะฮะเรียกว่าเต็มอิ่มจริงๆนะครับผมแต่ว่าแน่นอนนะฮะว่าเรื่องของธุรกิจเนี่ยหลายคนก็มีแผนในหัวว้าวๆทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วก็อยากจะทำออกมาจริงๆแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หลายคนยังติดอยู่แล้วก็เป็นส่วนสำคัญมากในการทำธุรกิจนั่นก็คือเรื่องของเงินทุนนั่นเองคุณผู้ชมครับหายห่วงได้นะฮะให้ธนาคารออมสินเป็นที่ปรึกษาของเรานะครับผมสามารถติดต่อขอคำปรึกษาเกี่ยวกับสินเชื่อเพื่อการลงทุนและสินเชื่อ
ค่ะ
SME ได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาเลยนะคุณผู้ชมครับหรือว่าจะเข้าไปติดต่อรวมถึงสอบถามข้อมูลต่างๆได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมดูรายการเราจบแล้วนะฮะติดต่อไปได้เลยนะครับผมนะฮะเพราะว่าการลงมือทำเท่านั้นนะฮะที่จะทำให้ความฝันของเรากลายเป็นจริงคุณผู้ชมครับนะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เก๋อีกทีหนึ่งนะครับผมและ
ขอบคุณค่ะ
อี พี ต่อไปนะครับกับเปิดวาร์ปธุรกิจสุดว้าวโดยธนาคารออมสินจะพาไปเปิดวาร์ปที่ไหนธุรกิจอะไรติดตามให้ดีนะฮะสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ